สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านหนังสือเปลี่ยนชีวิตเพื่ออิสรภาพทางการเงินนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะรอยหนังสือทั้งสามเล่มที่ผมเคยได้พูดไปนะครับ หนังสือทั้งสามเล่มนี้นะครับ พ่อรวยสอนลูกเงินสี่ด้าน แล้วก็พ่อรวยสอนลงทุนนะครับ มันแล้วแต่บริบทของใครของมันนะครับ อย่างของผมเป็นพนักงานประจำแล้วก็มีครอบครัวแล้วนะครับ เวลาผมอ่านผม ผมก็จะมาปรับใช้กับตัวนะครับ อ่าอย่างเล่มแรกพ่อรวยสอนลูกทำให้ผมเข้าใจว่าอะไรคือทรัพย์สินอะไรคือหนี้สินนะครับ เข้าใจเรื่องเงินนะครับ พอผมอ่านทีนี้ ผมก็ต้องหาเล่มที่สองอ่านต่อ เพราะว่าผมพยายามที่ว่าจะสร้างทรัพย์สินนะครับ ผมก็เลย เจอเงินสี่ด้านครับ เล่มนี้ครับ พอเงินสี่ด้านนั้นจะทำให้ รู้ว่าการที่ว่าจะสร้างทรัพย์สินโดยที่ว่าเราไม่ต้องทำงานนะครับ คือจะทำแบบไหนครับ คือจะรู้แหล่งที่มาของเงิน แล้วก็รู้วิธีให้เงินทำงาน ส่วนเล่มที่สามพ่อรวยสอนลงทุน คือทำให้ผมรู้แผนการ การที่ว่าเราจะทำให้เงินทำงาน เราจะทำแบบไหนครับ เราจะลงทุนยังไงครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเป้าหมายก็คืออิสรภาพทางการเงินครับ เพราะว่าแต่ละคนเวลาอ่านนะครับ มันก็จะต่างกันไปนะครับ แต่ว่าเป้าหมายก็คือ อิสรภาพทางการเงินนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ